กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกครอบครัวนะครับผม สงกรานต์ครับบ่ได้ไปทางใด กินปลาอยู่นาเนี่ยนะครับ ตาครับมาฮื้อไว้ก่อนได้ส่ำนี้แหละครับ มันรกอีหลี เดี๋ยวสิลองกางด่างเบิ่งครับว่า ปลาสิได้ปานใด รอบสระผมก็ปลูก บ่แม่นผมดอกครับ อั่นยายเพิ่น เพิ่นปลูก ต้นกล้วย ปลูกพืชผักครับ อันนี้ก็บักพริกครับ โอ้ กำลังสิเป็นหน่วยครับ โอ้ พร้อมแล้วครับหน่วยจู่โจมของเราครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน
หน่วยจู่โจมของเราก็บ่ได้กลับบ้านครับงวดนี้ครับ คนลำปาง ว่าสิกลับบ้านก็บ่ได้กลับ เอา กินกันอยู่นาเนี่ยแหละครับ ประมาณเดือนสิงหาครับที่ผมเอามาปล่อยนะครับ ก็มีปลานิลหมันแล้วก็จิรดาแล้วก็ตะเพียนนะครับ คือเราบ่ได้ บ่ได้เลี้ยงบ่ได้ให้หัวอาหารแบบอิหยังอะแบบประจำอะครับ ก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติ มีพอดีอ้ายเพิ่นเพิ่นก็ซื้อหัวอาหารมาให้ยามมื้อแลงอยู่ครับ โอ้ ตอนมารื้อใหม่ใหม่ครับ กันยาครับตอนนั้นมารื้อใหม่ใหม่ ท่วมหัวครับ บัดนี้น้ำมันลดลงหลาย อันนี้ด่างนะครับ พอดี มื้อนี้บ่ได้ไปหาซื้อครับ นะครับ คือ วิธีการครับกางด่างครับ ด่างนี้ประมาณหกเซนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กางไว้แล้ว อ้อมแล้ว หว่านอาหารล่อเบิ่ง โอ้ย ใกล้โพด ตอนนี้เราปล่อยถิ่มไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็หว่านเหงื่อไป มันก็เป็นเงียบๆจั่งซี้ล่ะ คือบ่ล่ะเนี่ยครับ เบิ่งครับว่าสิได้จักโต อันนี้เราก็บ่ได้รับประกันการได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าด่างเรามันน้อย
หลุดหมดพี่หนู หลุดเหรอ
หลุดครับหลุด ด่างน้อยโพดครับ โอ้ ปลาอะไรครับ
ประเด็น
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมไปเอาแนวมาใส่ก่อนครับ โอ้ มาแล้วครับ ปลานิลมาครับเนี่ย
แม่นบ่ครับ
โอ้ คืออยู่ครับ คืออยู่ครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว ขาดดิพี่
ครับแล้วเนาะ ปลามันตัวใหญ่ว่าแล้วว่ะ
โอ้ย
ดางมันเอาไม่อยู่
สงสัยด่างเสียเอาบ่อยู่ครับ นักประดาน้ำเพิ่นบอกว่าปลามันตัวใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย นั่นละ นั่นละ จอมจอมอยู่ครับ
ตัวใหญ่
เอาคือบ่เอากะละมังนั่นมา
โอ้มันจะใส่ใส่นี่ทั้งนั้นล่ะ
อืม
ไล่เลี่ยกันเนาะ
เอา
เอาไว้เทียบ
เอาใส่น้ำกันรวมกันเลย เก้าขีด สามตัว
ของเราคือสามขีด
มันใส่ซ้ำกันนะครับ แต่ตอนนี้ให้เชฟแล้วจัดการนะครับ ตอนนี้เชฟยอดเขาครับ อันนี้เขาจะเฮ็ดเมนูหยังครับ
เผาตัว
เผาแม่นบ่ครับ อ๋อ
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้งครับ เราจะปิ้งกันนะครับผม
ไม่รู้ไม่อย่างนั้น
พี่ลอง
อะไรครับปลาเผาในตำนาน
สาวแหล่บ่เคยมาไลแง่ทั้งซ้ำทั้งมือแอแลสิขับบ้าน
โอ้โหเนี่ยสุดยอด สมกับ ที่รอคอย มาแล้วตา
แต่และอยู่ข้างโพนแตร ไปเลยแง่ไปเลยแง่แอะแฮแอะแฮเมื่อยแอแล้วเมื่อยแอแลแอะแฮแอะแฮแต่บ่ได้แง่ละแต่บ่ได้แง่ ไปเลยแง่ไปเลยแง่แอะ
ตา
สิสิบอกพยาท่านเลยว่า
ยายมาชิมเบิง
เอามาจะเกอะจะมามาจะหางได้อด
มันสิแฟบ
อืม เอาเอาลาไปโลด
หางมันสุกบ่ล่ะยาย
สุกสุก
ฮะ เอาบ่ว่าเป็นแต่กินดิบๆสุกๆแท้
มันบอก
เรียกว่าที่ข้างไฟข้าง
มันมาแห้งคือปลา
มันบ่แม่นแนวกินดิบเด้ป่า
มันมาแห้งคือปลานิลทั่วไปไหม มันเป็นตระกูลซีพีอยู่
ฮะ
ย่างเราก็ก้อยเนาะ
ปลาเอียบนั่น เอาลงบ่ได้
นี่นะ
แซ่บ
แต่แซ่บมันจะมันสุกบ่แหละ
บ่คือ บ่คือสาพยังเหมือนดอก
สุกสุกครับสุกจนอันนั้นแล้วครับ
สุก ปลาปลานี่มาสุกที่ไหนห้อนนะหรอคุณอ่ะ
ห้อยไฟ
เอาข้างไฟมันบ่สุกก็ลองมันสั่นตัว
เออเนื้อปลาฝอยๆครับ
โอ้สุดยอดครับปลาสดๆหวาน หวานเป็นตะหน่ายครับ
แซ่บบ่น้อย
ได้เขาบ่กล้าไปดอก
เออแต่ว่าปลาไม่กิน
เคยบ่ เคยบ่หยังก่อนเขาว่า
เขาเว้าลักษณะคน
ก็ก็ไม่ดีปาก
ยายยางมาหน้าเราก็บ่ยางเจ้าลองให้เราไป
ไม่ได้ปากแซ่บอยู่เด้ เม็ดละมัดละยี่พุ่นเด้บาดเนี่ย
ราคาบ่
อืม